สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในคลิป วิธีหาค่าฟิวส์ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่ในตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้คือตู้ชาร์จแบตเตอรี่ 5 แอมป์นะคะ ชาร์จได้ 6 โวลต์ 12 โวลต์นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้นะคะ ซึ่งช่างทองได้ซ่อมมอเตอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์ซ่อมมอเตอร์ให้ได้รับชมนะคะ คลิปนี้เมียช่างมาแนะนำและบอกวิธีการวัดหาค่าแอมป์ของฟิวส์ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะคะ นี่คือฟิวส์ไฟเข้าตัวใหม่ที่ช่างทองติดตั้งเข้าไปนะคะ วิธีติดตั้งก็มีในคลิป เดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครอยากรับชมวิธีติดตั้งเนาะ ส่วนวันนี้เรามาดูว่าเราใส่ฟิวส์เข้าไปใหม่เพิ่มเติม เพราะของเดิมเขาไม่มีฟิวส์ไฟเข้าค่ะ ช่างทองจะแก้ปัญหาระยะยาวให้ลูกค้านะคะ โดยการใส่ฟิวส์ไฟเข้าเข้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาค่าฟิวส์นะคะว่าเราจะใช้ค่าฟิวส์ของไฟเข้ากล่องชาร์จตู้ชาร์จตู้นี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ว่าเราต้องใส่ค่าเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้ช่างทองได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจัมป์แบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์
ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดตัวนี้นะ
ยังไม่ได้เปิดตู้ชาร์จนะคะ เพียงแค่เรา standby ทุกอย่างให้พร้อม
ตัว
นะคะ
กระแสแอมป์ก็อยู่ที่0นะครับตัวนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดู ถ้าเราเปิดตู้เมื่อไหร่กระแสแอมป์ถึงจะวิ่งนะคะ ตอนนี้กระแสแอมป์อยู่ที่0นะคะ เรายังไม่ได้เปิดตู้นะคะ
เช็ค
ย้ำนะคะว่าคลิปนี้เมียช่างพามา วัดหาค่าแอมป์ฟิวส์ไฟเข้าตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะสำหรับตู้ชาร์จที่พันมอเตอร์เสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว แล้วเราติดตั้งฟิวส์เข้าไปใหม่นะคะ เราก็มาวัดหาค่าฟิวส์ที่เราจะใส่เข้าไปในฟิวส์ไฟเข้านะคะ
ตอนนี้มีอยู่ 13 โวลต์นะครับ ก็ได้ทำการ
ตอนนี้มีอยู่ 13 โวลต์นะคะ ไฟเข้าแล้วนะคะ ให้สังเกตที่ตรงนี้นะคะ เนาะ 13.4 นะคะ
แล้วไฟมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สังเกตนะคะ เดี๋ยวมันสะท้อนหน่อย โอเคค่ะ เป็น 13.6 แล้วค่ะ ช่างทองบอกว่าไฟจะค่อยๆเข้านะคะ
แล้วมาดูที่ตัวแอมนะครับนี่นะครับตัวแอมที่เราจะหาค่าฟิวใส่
นี่ค่ะ นี่คือแอมนะคะ นี่คือตัวแอมที่เราจะหาค่าฟิวส์ค่ะ
ค่าฟิว
ตอนนี้
อยู่ที่ตอนนี้ค่าฟิวจะอยู่ มันกินกระแสอยู่ที่ 0.5 นะครับ ถ้าเราใส่ค่าฟิวส์ ต่ำกว่านี้มันก็จะขาดนะ มันก็จะร้อนก็จะขาดนะครับ
นี่ค่ะตอนนี้กินอยู่ที่
ดังนั้น
0.6
ค่าฟิวส์ที่เราจะใส่ก็ จะอยู่ที่ประมาณ
นะคะ 0.5 0.6 นะคะ เราจะใส่อยู่ที่
ค่าตีเข้าโหลดก็อยู่ประมาณ1 ถึง 2 แอมป์นะครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้เครื่องยังเดินอยู่ แล้วก็สัญญาณหลอดก็ติดนะคะ อาจจะมองไม่เห็นหลอดไฟสักเท่าไหร่เนี่ย เห็นแล้วค่ะ หลอดไฟเนาะ ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เราก็จะ ใส่อยู่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ
เดี๋ยวค่ะ มันสะท้อน ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันสะท้อนเนาะ ช่างทองหันมาทางนี้ได้ไหมคะ โอเค โอเค
สามารถชาร์จได้ถึง 14 โวลต์นะครับ
นี่ค่ะ ไปที่ 14.0 แล้วค่ะ นี่คือเราพันใหม่แล้วนะคะ มอเตอร์ได้ซ่อมมอเตอร์เสร็จแล้วนะคะ ตู้ชาร์จตู้นี้ไหม้นะคะ ลูกค้าใช้แล้วไหม้กลับมานะคะ ช่างทองได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งฟิวส์เข้าไปใหม่นะคะ เราก็เลยมาวัดหาค่าฟิวส์นะคะ แล้วเราก็ได้ค่าฟิวส์แล้ว เดี๋ยวเมียช่างจะบอกนะคะว่าเราต้องใส่ฟิวส์ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ช่างทองใส่ให้ดูด้วยเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครรับชมแล้วสนใจที่จะดูคลิปพันมอเตอร์ คลิปพัน ตัวนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเมียช่างจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ติดตามรับชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาดูกันค่ะว่า ใส่ฟิวส์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ฟิวอยู่ที่ ประมาณ 1 แอมป์นะครับ
ช่างทองบอกว่าใส่ฟิวส์อยู่ที่ 1 แอมป์นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ นี่คือฟิวส์
นี่นะ ตัวนี้เราก็จะใส่อยู่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ เพื่อว่าป้องกันขดลวดไม่ให้มันช็อต
นี่ค่ะ
มันไหม้นะ อันนี้
นี่ค่ะ เนาะ
การหาค่าฟิวส์เราต้องหาให้ได้ใกล้เคียงกับโหลดที่ใช้นะครับ
ช่างทองบอกว่าการหาค่าฟิวส์ เราต้องหาให้ใกล้เคียงกับโหลดที่เราใช้นะคะ ซึ่งฟิวส์ตัวเนี้ยช่างทองได้เจาะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่นะคะ นี่ค่ะ ของเดิมเขาจะไม่มีมาให้นะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อน สวัสดีค่ะ